สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่ประไพสายจวดครับ FC งวดที่ผ่านมาครับฝันเห็นเฒ่าแก่เก่าครับ FC เนาะมาหาครับก็ออกอายุอีหลีครับออกอายุเฒ่าแก่ครับ FC 8558ครับ FC กลับกันถูกครับมีโชคใหญ่ครับตามต่อคุณแม่ประไพของเฮาครับนั่งอยู่นี่แล้วครับมื้อนี้ฝันดีอีกแล้วครับฝันดีต่องวด จะให้รวยครับงวดนี้วันที่1ตุลาคมพศ2568มาฟังน้ำกันครับสวัสดีครับคุณแม่ประภัยคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ะ
คุณแม่ประไพสวัสดีค่ะ
เอาตัวเลขให้ FC เบิ่งนะครับ
ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
งวดที่ผ่านมาฝันเห็นเฒ่าแก่
ฝันเห็นเฒ่าแก่ คือบ่ชัดเจนเลย
ฝันเห็นเฒ่าแก่เก่าครับอายุ84ย่าง85ปีก็ต้องกลับครับ FC กลับกันนำก็ถือว่ามีโชคครับแต่งวดนี้สิให้จ๊ะๆครับ FC
ตัวเลขบ่ชัดเจนนะคะ
เนาะ เอาถือให้ FC เบิ่ง
ค่ะคุณแม่
ครับผม
นี่ค่ะ
เอาคุณแม่ครับงวดนี้ฝันแนวไหนครับ
ฝันว่า อันแม่ผู้ใต้นั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นเอาลูกมาให้อีก
แม่คนที่เสียไปแล้ว
แม่น
ครับเพิ่นเอาลูกน้อยมาให้
แม่น
ครับ
บัดนี้ลูกน้อยก็เอามาให้บอกว่าโอ้ยแม่เอ้ยกูก็แข้งบ่หาข้าวบ่เกิงก็ยังสิเอาเด็กน้อยมาให้กูเลี้ยงอยู่อันบ่เพิ่นนำเพิ่นน่ะ
โอ้ครับครับครับ
ก็ว่ากูบ่เอาดอกอีแม่ก็เลยว่าน้ำเพิ่นน้อ บัดนี้ก็เลยมาแปลเป็นเลขให้เพิ่นน้อเพิ่นน่ะก็แปลใส่ผู้เฒ่าก็เป็น9
ครับ ครับ
8 2
982จะแปลแนวไหนล่ะครับคุณแม่
แปลว่าแปลอายุเราตัวนั้น82น่ะ
อายุ82ปี
เออบัดแต่ว่าเห็นเราก็เป็นผู้เฒ่าเนาะ
อ๋อ เฒ่านำเก้า
ผู้เฒ่าก็เก้า
9เออ แล้วก็ 28 82นำสองตู้
ผู้เฒ่า เด็กน้อยล่ะครับ
เด็กน้อยน่ะแปลเด็กน้อยเดี๋ยวเป็นแม่สิเว้าความฝันอีกแล้วนี่
โอ้เว้าๆๆครับคุณแม่
บ้านนี้อันหมานี่เพิ่นเอามาเลี้ยงแม่นบ่
ครับ
หมาเอามาเลี้ยงเพิ่นหมาเพิ่นฮ้องนะมี
ค่ะ
โอ้
อืม
ฮ้องบัดนี้แม่พ่อก็ว่าโอ้ย ว่าเด็กน้อยน่ะมาให้เขาเอามาให้อีกแล้วใด
ครับ
อันตัวแม่น่ะเอามาแล้วเทื่อนึงบัดนี้มีคนอุ้มมาให้อีกเทื่อนึงอุ้ม
ค่ะ
อยู่นี่ละหลังบ้านเนี่ยเอามาให้ผู้หญิง
อ๋อ
อุ้มเด็กน้อยมาให้
โอ้ครับ
บัดนี้หมาเพิ่นฮ้องแงงๆพระห่วยคนก็ให้ห่วยมึงบ่เอาดอกเด้อมึงจะมาให้ซะหูอยู่นี่บ่ว่า
ครับครับ
ค่ะ
พ่อเพราะว่าลูกไปเอาหมาอันกินข้าวเนี่ยมันฮ้องแล้วเพิ่นว่า
โอ้ครับครับ
บัดทวดตื่นพ่อเว้านำหมาผัดเจ้าของก็เลยว่าบ่ได้พันเท่านั้นล่ะก็เลยมาแปะใส่เลขอัน
ค่ะ ค่ะ
เด็กน้อยน่ะก็เป็นหนึ่ง
ค่ะ
อันผู้เอาอุ้มมาให้กับผู้หญิงน่ะก็41 14แค่นั้นล่ะแม่พันน่ะ
อืม
ตื่นก่อน
อ๋อ ก็เลยตีเป็นเลข41
แม่น
ผู้หญิงอันอุ้มลูกมากับหมา
หมามันให้อยู่นี่
โอ้หมาฮ้อง
อ๋อ
ครับ
<laughs> บัดนี้พักตะบึง
ค่ะ
พ่อว่า
อืม
ไปแม่ลูกไปเกลือหมาเพิ่นว่าเขาน่ะอุ้มลูกมาให้อย่างดีโอ้
ครับ โอ
ค่ะ
ย้บ่เอาดอกเพิ่นว่า
เอาเด็กน้อยมาให้
เอาเด็กน้อยมาให้ก็เอาอยู่ได้ว่าบ่เอาก็เอาตอนอันของ
ครับ
อืม
แม่อุ้มมาก่อนก็เอา
ครับ
บัดนี้ก็มีผู้หญิงอุ้มมาอีกกับผู้หนึงก็มาให้ให้แล้วบัดนี้หมาเพิ่นฮ้องบัดก็เลยว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
เด็กน้อยก็ให้ใส่หูอยู่แงงแงงแงงเอ้ยบ่เอาดอกเพิ่นบ่เลยว่าเอ้าเขาว่าเอาไปเลี้ยงให้แน่เพิ่นว่าผู้หญิงเด็กน้อยก็ผู้หญิง
อืม เด็กน้อยก็นำหนึ่ง
แม่น
เด็กผู้หญิงก็4
ผู้หญิงก็สี่เลยเป็น 41
4 4114
4114กลับกันนำแล้วก็ได้เลข3ตัว
กับนำ
82
982 ครับ
จ้า กับ 282แน่นะก็เอานำแน่
982
ค่ะตัดหน้าตัดหลังเล่นเนาะค่ะ
ครับ
จ้า
เนาะ
ครับ
จักสิลางสิบุญเด้อ
ครับ
ค่ะ
แม่ก็บ่ฮู้ได้แค่นี้ล่ะความฝันแม่ก็ได้
<chuckles> แนวทาง ครับผม
ค่ะ
บ่ได้ฝันหลายดอก
โอ้ครับ
ค่ะ
อ่ะมันยากนำหมานี่ล่ะมันตื่นคันซั่นก็สิพันยาวอยู่ดอก
อืม ครับ
ค่ะ
<laughs> เขาก็อุ้มอยู่นี่หลังบ้านอุ้มมันนี้
ค่ะ
ครับ
พอประเทืองว่าโอ้ยเฮือนหลังบักใหญ่ก็บ่อยู่ๆให้อันเขาอุ้มแต่ลูกมาให้เพิ่นว่าพอประเทืองเพิ่นมาบ่เจ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดอะไรดอกพ่อประเทืองเอ้ยเที่ยวก่อนก็เขาอุ้มมาให้
อืม
ค่ะ
เที่ยวนี้ก็อุ้มเด็กน้อยมาให้แม่ก็อุ้มมาผู้แม่ตายแล้วน่ะ
ครับ
ค่ะ
อายุแล้วกับ
อืม
28น่ะก็ปีฉันเราเป็นผู้เฒ่าน่ะเป็น9
ครับ
เป็น 982
ก็เลยไป 982
อายุแม่82ปี
แม่น
ค่ะ
ครับ
82ปี
ครับอ้าวครับก็ได้เลขมา
จ้า
ค่ะ
แล้วครับฝันจั่งใดอีกครับบาดนี้
แค่นั้นล่ะ
แค่นี้
แค่นี้ล่ะ
ครับโอ๊ยขอบคุณคุณแม่ประไพเนาะครับเนาะให้ 3ตัวตรงๆกับ2ตัว
ค่ะ
FC ประจำงวดวันที่1ตุลาคมครับขอบคุณครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์ครับ FC เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขครับนี่ตัวเลขมาแล้วครับเลขสวยงามครับ FC 982 982กับ41ครับ982แล้วก็41ครับ FC กดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ
ลูกเด้อลงไปหันน่ะคือแม่
มีของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ
ลูกคือแม่ได้
บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ